พี่น้องครับ มารับประทานอาหารนำกันครับ รับประทานอาหาร หรือว่ากินข้าวนี่แหละพี่น้อง ป่นปลาครับ ป่นปลาดุกครับ ป่นปลาดุกใส่บักกอกพี่น้องครับ นี่ในบักกอก ส่วนนี้ก็เป็นผักกระจ่อนคือเก่านั่นล่ะ ปาดมาตั้งแต่ในสวนครับ ตัดมาตั้งแต่ในสวน ส่วนนี้ก็เป็นบักเขียครับ บักเขียกับบักแข้ง คุณเนื้อเพิ่นเก็บมาตั้งแต่นาครับ เพิ่นปลูกไว้อยู่นา เพิ่นบ่อยู่ครับ ตอนนี้เพิ่นไปวัดครับ ไปอยู่วัด บางคนอาจจะสงสัยว่าไปบวชชีบ่ บ่แม่นครับ เพิ่นไปทำความสะอาด มื้อนี้วันอาสาฬหบูชาครับพี่น้องครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ เป็นวันที่ถือว่าพระรัตนตรัยครับ สมบูรณ์แบบนะครับ มีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ครับ เป็นมื้อที่มีพระสงฆ์องค์แรกของโลกนะครับ <laughs> ครับ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญแล้ว มื้ออื่นอีกก็คือวันเข้าพรรษาครับ มื้ออื่นนี่แรม 1 ค่ำเดือน 8 เอา คือเดือน 8 หลายเทื่อแท้ คือมันปีนี้แปดสองหนแบบพี่น้อง <laughs> ครับ มา พี่น้องมาที่นี่ มากินข้าวนำกันเด้อ กินง่ายๆ จังซี่ละ พอดีมื้อเช้านี้ไปซื้อมาลัยครับพี่น้อง ไปซื้อพวงมาลัย ซื้อดอกบัว ก็เลยซื้อปลาดุกเขาเจ้ามาเคิ่งโตนะครับ มาป่นได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินง่ายๆ ครับ อย่ากินยากหลาย กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ <laughs> บางคนสิว่าจั่งซี้เด้ แต่ธรรมดาก็อยู่เพื่อกินนั่นล่ะ <laughs> มาพี่น้องมาที่เนี่ย มากินนำกันครับ ป่นปลาหลายโพด แบ่งออกก่อนนะครับ กินบ่หมด เดี๋ยวจะเป็นเงี่ยนกินนะครับ <laughs> กินข้าวนำกัน กินข้าวนำกัน โอ้ พวกซุมเขาเจ้าไปเฮ็ดความสะอาดวัดมื้อนี้ เขาเจ้าสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันติครับ กลุ่ม อสม. สิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว น้องครับ งวดนี้ เลขงวดนี้ก็คือสิบ่ไปจุดหรอกครับ บ่ไปจุดธูปหรอก ไปจุดสามเทื่อ ถืกมาสองงวด งวดที่สามฟิว ก็เลยบ่ไปจุดครับ นั่นละ คันหาจุด ก็จะเป็นจุดงวดหน้าครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็สิฟันธงตัวเก่านะพี่น้องครับ ฟันธงตัวอาจารย์คมฝันนะพี่น้อง ฝันคักฝันแน่ครับ ฝันว่าผู้สาวงามงามพี่น้องครับ ผู้หญิงครับ อายุกะบ่ทันได้หลายดอก ยังเป็นสาววัยรุ่นอยู่ มาแก้ผ้าแก้เสื้อออกเมิดนะครับ พอดีเดี๋ยวไปเห็นครับ เพิ่นแก้ผ้าออกเมิดนะครับ เหลือแต่ตัวร่อนจ้อน บัดทีนี้เพิ่นเอามือเพิ่นนะครับ มือข้างขวาเพิ่น ไปตบอีปิเพิ่นครับพี่น้องครับ ก็เลยฟันธงแบบแก้ความฝันของพ่อใหญ่วอนั่นล่ะ <laughs> 5445 55 <laughs> เอ้า มื้อนี้ถือว่ากินข้าวเว้าเรื่องเลขซะพี่น้องครับ หาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้แหละพี่น้อง 45 54 55 นี่ละ สามตัว ผู้หญิงกะสี่ครับ มือกะห้า อีปิกะตีใส่ห้าไป <laughs> หรือว่ามือห้า อันนั้นห้า โอ้ยเนาะ มันแห่งเป็นแนวเว้าจังไรบ่ได้เนาะ แห่งแต่คนบ่อนคนจังไรครับพี่น้องครับ เว้าจังไรบ่เป็น <laughs> เอา เอาละ เว้าความฝันให้พี่น้องฟังซื่อๆครับ กินข้าวเว้าเรื่องเลขซื่อๆดอก แข็ง แข็ง มันบ่แม่นฝันอยู่ฝันกินดอกพี่น้องครับ มันฝันอีหลี สุเทื่อฝันน่ะจำความฝันบ่ได้แหม เที่ยวนี้คือจำความฝันได้ซั่นเด้ เดี๋ยวนี้เงือดหลาย จำได้แต่นาทีแรกที่เธอเดินเข้ามา แล้วมาถอดผ้าให้เราดู จากนั้นเธอก็ใช้มือของเธอไปตีตรงนั้น เพิ่นบ่ได้มายั่วมายวนดอกติ เพิ่นมาบอกเลข <laughs> เดี๋ยวไปอยู่พี่น้อง พี่น้องครับ คลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้เด้ แซ่บอยู่ ฝากกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง สิกินต่ออยู่ครับ บ่แม่นกินต่อหรอก กินข้าวกับป่น ไปได้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้คนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมีครับ มื้อนี้หลายๆ คนคือสิไปวัดไปวานะครับ ไปทำบุญกัน เอาครับ ขอให้ได้บุญกุศลเยอะๆ หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย